นั่งป้ายรถเมล์แต่ละทีเนี่ยนะ เหมือนได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์เก้าอี้พังเคลื่อนที่เลยทุกคน เคยสังเกตกันปะ ที่นั่งป้ายรถเมล์บ้านเราอะไม่เคยมีอันไหนดีๆ รอดเกิน สาม เดือน เหมือนมีคำสาปยังไงไม่รู้ ขาหักบ้าง ไม้ผุบ้าง สนิมกินนี่basic สุดๆ บางทีเจอแบบเก้าอี้หายไปครึ่งตัว เหลือไว้ให้แค่เรายืนมองหน้าอย่างงงว่า เอ้า นี่ฉันพลาดอะไรไป แล้วดูแต่ละดีไซน์นะ บางอันคือ art มากแม่ art แบบ เอ๊ะ นี่มันงาน installation art หรือเก้าอี้จริง ๆ วะ คือนั่งไปเสียวไป กลัวจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะชิ้นนั้นไปด้วยไง เข้าใจนะว่าคนมันเยอะ แต่บางทีก็อดคิดไม่ได้ว่า งบประมาณซ่อมแซมมันหายไปไหนหมด หรือจริง ๆ แล้วเรากำลังอยู่ในเรียลิตี้โชว์ที่ชื่อว่าเซอร์ไพรส์นี่คือเก้าอี้ที่นั่งสบายที่สุดในประเทศไทย อะไรแบบนั้นหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วนะ ที่เราเห็นมันพัง ๆ แบบเนี้ยอาจจะเป็น message อะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะ แบบว่า เฮ้ยชีวิตมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะจ๊ะ เตรียมรับมือกับความไม่แน่นอนไว้ให้ดี อะไรทำนองนั้น ว่าแต่ทุกคนคิดว่าไง ที่นั่งป้ายรถเมล์ที่พังๆ มันกำลังบอกอะไรเราอยู่